โครงการเยาวชนนักพูด ต้านการทุจริตเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ต้องชี้แจงคร่าวๆว่าโครงการนี้ มันจัดกันทั้งหมด4กลุ่ม นะจากกลุ่มกทม โซนเหนือและโซนตะวันออกแต่เราตั้งเป็น4กลุ่มโดยจับกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4ที่อยู่เขตใกล้ๆกัน นะครับครั้งแรกก็จัดที่วัดสามัคคีธรรม เดี๋ยวต้องเรียนก่อนนะครับว่าตอนจัดกลุ่มหนึ่งเนี่ยตอนนั้นเราใช้ชื่อโครงการเยาวชนนักพูดนะครับ เพื่อสิ่งแวดล้อมให้สุขใจและยั่งยืน แต่พอกลุ่ม3กลุ่ม4 2เนี่ยเรามีความคิดว่า มูลนิธิต่อต้านทุจริตอยากมีส่วนร่วมด้วย ก็เลยทำโครงการเป็นรวมกันเลยกลายเป็นงานนี้ก็กลายเป็นโครงการมูลนิธิต่อต้านทุจริตและมูลนิธิเพื่อมวลชุมชนยั่งยืนเนี่ยร่วมกันทำ นะครับหัวข้อก็เลยเปลี่ยนเป็นเยาวชนนักพูดต้านการทุจริตเพื่อสิ่งแวดล้อม เพราะปัจจุบันเรื่องสิ่งแวดล้อมมีปัญหามาก นะครับแล้วโดยเฉพาะมีการคอร์รัปชันค่อนข้างเยอะ ทำให้มีปัญหาเรื่องธรรมชาติ อาจารย์วิชามหาคุณเนี่ยนะครับศาสตราจารย์พิเศษท่านเคยบอกไว้ตลอดเวลาว่า คอร์รัปชันที่ร้ายแรงที่สุด ในโลกปัจจุบันก็คือการคอร์รัปชันสิ่งแวดล้อม เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดว่าเราคอร์รัปชันทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าหนักแล้วนะ การ กินสินบนการขอผ่านบางอย่างการทุจริตบางหลายๆอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ร้ายแรงเนี่ย แต่การทุจริตสิ่งแวดล้อมเช่นทุจริตเรื่องป่าไม้อย่างเงี้ยครับ ไปตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ประทานโทษเรียกว่ารับสินบนจัดใต้โต๊ะโดยที่ไม่ผิดอะไรเลยเงี้ยนะครับ คือถึงแม้เขาถูกทำโทษเลยนะแต่ป่าไม้มันก็ไม่ได้คืนมาเพราะถูกตัดไปแล้ว ไอ้โกงบ้านโกงเมืองเนี่ยนะครับเอาทุจริตไปปุ๊บเอาเขาเอาเงินคืนได้แต่โกงป่าไม้เนี่ยนะครับปลูกกันมา 30-40 ปีตั้งแต่เราเล็กๆเป็นร้อยร้อยปีไปตัดไม้วันเดียวหายหมด ปัญหาก็เลยเกิดขึ้นมานะครับอย่างเรื่องของการทุจริตเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเช่นเอาแหล่งน้ำต่างๆนะครับองค์การอุตสาหกรรมนะเทน้ำทิ้งนะครับซึ่งเป็นน้ำไม่ถูกต้อง มันก็เกิดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม แก้ปัญหาทันไหม กลายเป็น PM 2.5 คนได้สูดอากาศไม่บริสุทธิ์ไปก็เป็นโรคร้ายแรงเป็นต่อเนื่อง ดังนั้นการทุจริตสิ่งแวดล้อมเนี่ยถึงเป็นเรื่องของการทุจริตที่ร้ายแรงที่สุดในโลก เราก็เลยมีความคิดว่าเยาวชนของเรานะครับซึ่งเราได้มีการอบรมการพูดไปแล้วนะครับมีการแนะนำเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็เอาเรื่องต่อต้านทุจริตเนี่ยเข้ามารวมกัน ซึ่งปรากฏหลังจากจัดได้3ทั้ง4กลุ่มเนี่ยครับก็ทำได้ดีส่วนกลุ่มหนึ่งเนี่ยผมก็ส่วนตัวให้น้องเข้าไปนะว่าตอนที่ประกวดรอบรองชนะเลิศเนี่ย เฉพาะสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้เพิ่มการต่อต้านทุจริตซึ่งผมมั่นใจว่า เยาวชนที่เข้าค่ายของเราเนี่ยมีความสามารถในการเพิ่มเติมได้ เพราะตอนเข้าค่ายเด็กหลายๆคนเจอพูดในโอกาสต่างๆหมายถึงอะไรครับ เด็กหลายๆคนเข้าใจนะ10 คนนะจับอะไรก็ต้องพูดเรื่องนั้นถูกต้องไหม ก็พูดได้นะ บางคนไปพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมบางคนได้คุยเรื่องวันแม่วันครู นะครับบางคนได้คุยเรื่องความรักเขาก็พูดได้โดยที่เขาสามารถนำโครงสร้างการพูดที่เราแนะนำไปให้มีการทักที่ประชุมที่เข้าใจง่ายคำนำให้น่าสนใจเนื้อเรื่องให้กลมกลืนและสรุปจบยังไงให้ประทับใจและผู้ฟังสนใจ เอาโครงสร้างการพูดซึ่งน้องเขาก็ทำได้ดีแล้วเรามั่นใจก็ว่า10 คนที่ทำมาเนี่ยสุดยอด กรรมการเครียดเลย เพราะว่าในการที่เราหลังจากเราประกวดไปแล้วเนี่ยเราอบรมไปแล้วเนี่ยครับทั้ง4กลุ่มเนี่ย48 คนต่อรุ่นโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับให้มีส่งคลิปมา2 นาทีหลังจากอบรมแล้วนะ ส่งคลิปมา2 นาทีครับ แล้วเราก็มีกรรมการกลาง มาวัดอีกให้เหลือ10 คน กลุ่มหนึ่งส่งมากลุ่มหนึ่งส่งมา28 คนกลุ่ม2ส่งมา28 คนกลุ่ม3ส่งมา37 คน กลุ่ม4ส่งมา29 คนแต่ละกลุ่มเราคัดเหลือ10 คน เพื่อเข้ารอบรองชนะเลิศเมื่อวันที่15 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็ตัดสินนะครับโดยเอาอันดับ1อันดับ2ของแต่ละกลุ่มเลยเข้ารอบแน่นอน8 คน ส่วนอีก2 คนมาจากไหนก็มาจากคนที่ได้อันดับ3ของแต่ละกลุ่มเนี่ยครับได้คะแนนสูงสุด ของอันดับ3เนี่ยเอามาเข้ารอบ2 คนมันจะได้10 คนพอดี ก็จะเป็นแบบนี้อันดับ3ก็แล้วแต่นะวัดคะแนนกันเมื่อรอบรองชนะเลิศวันที่15 ธันวาคมก็เมื่อเกือบสัปดาห์กว่าๆที่แล้วก็ประกาศเลย น้องๆพร้อมหมดวันนี้ก็เลยเกิดวันนี้ นะครับสิ่งนี้น้องๆไหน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 น้องคนที่เข้าประกวดยืนขึ้นครับยืนประกวดยืนขึ้น นะยืนขึ้นครับยืนขึ้น สิ่งหนึ่งก็คือผู้ที่เข้าประกวดนั้นต้องมีความกล้าในการพูดในสิ่งที่เราต้องพูดนะครับกล้าในสิ่งที่ควรจะทำ และสิ่งที่เราบอกก็คือว่าเรามีการทำเครือข่ายกันสำหรับกลุ่มนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วทั้ง10 คนขอเสียงปรบมือนั่งลงได้ครับ ยังจำได้ไหมวลีที่เราให้ไป นะครับ ว่าปรบมือเป็นจังหวะน่าจะลืมหมดแล้วมั้ง เอาลองดูนะ <laughs> สำหรับกลุ่มหนึ่งนะ ก็จะมีนะครับมีใบเตยนะ กับมีกาฟิลตอนนั้นเขายังเป็นเยาวชนไทยรักสิ่งแวดล้อมนะแต่ของกลุ่ม3กลุ่ม4และกลุ่ม2เนี่ยมันจะต้องกลายเป็นเยาวชนไทย ต้านการทุจริตเพื่อสิ่งแวดล้อมเฮ้จำได้ไหม เราจำได้10 คนยืนขึ้น10 คนยืนขึ้น นะ10 คนยืนขึ้นนะ จำได้นะครับปรบมือให้จังหวะที่อาจารย์มะไข่สอนนะ1 2 3 4 5 5พร้อมกับเยาวชนไทยต้านการทุจริตเพื่อสิ่งแวดล้อมแล้วเฮ้ เข้าใจนะก่อนเฮต้องมีคำว่าอะไรครับ do the right thing เอาใหม่นะทบทวนใหม่นะ1 2 3 4 5 5จังหวะพอเสร็จปั๊บก็เยาวชนไทยต้านการทุจริตเพื่อสิ่งแวดล้อม do the right thing เฮ พร้อมนะ พร้อมนะครับเตรียมพร้อม5 4 3 2 1เริ่มได้ พร้อมเพรียงมาก <laughs> พี่โหน่งพร้อมเพรียงมาก เอาใหม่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 ตอนนี้นั่งนั่งนั่งทำนะเสียงดังนะ เอานะทบทวนตามนั้นนะ คือมันมาแต่ละกลุ่มไงเพิ่งมาเจอกัน นะ ก็ พอปรบมือให้จังหวัดเสร็จปั๊บเพิ่มเยาวชนไทยหน่อยเยาวชนไทยต้านการทุจริตเพื่อสิ่งแวดล้อม do the right thing เฮ้ พร้อมหายใจลึกๆเอาผู้ที่มาร่วมชมร่วมด้วยก็ได้นะครับ ร่วมด้วยนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ไหนๆก็พร้อมครับเตรียมพร้อมนะครับหายใจลึกๆเตรียมความพร้อมดีๆ3 2 1เริ่ม เยาวชนไทย ต้านการทุจริต โอ้ปรบมือให้ตัวเอง สำหรับระบบเสียงเนื่องจากห้องนี้เป็นห้องกระจก นะครับแต่ว่าการอัดเสียงของเราเนี่ยครับกับรอบชิงเนี่ยเพราะว่าเทปต่อไปนี้นะครับในการ10คนที่เข้าเนี่ยต้องขอประทานโทษ นะ เนื่องจากว่า10คลิปเรามั่นใจว่าเป็น10คลิปที่ดีเราขออนุญาตผู้ปกครองอาจารย์นะครับขออนุญาตนำไปเผยแพร่ได้ไหม ได้นะได้นะเผยแพร่นะแล้วต่อไปจะเป็นดาว TikTok เลยนะครับ ดาว YouTube <laughs> นะต้องขออนุญาตนะครับเพราะ10คลิปนี้เราจะไปเผยแพร่เลยนะครับโดยเฉพาะชนะเลิศ1 2 3นี่ก็จะไปเผยแพร่ตามสื่อต่างๆของเราของมูลนิธิต่อต้านการทุจริตและมูลนิธิเพื่อเมืองและชุมชนยั่งยืน นะครับนี่ก็คือภาพรวมทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราอีกสักพักหนึ่งครับไม่เกิน10นาทีก็จะเข้าแข่งขันแล้ว ผมขออนุญาตแจ้งกติกาง่ายๆนะครับกติกาก็จะแบ่งเป็น5ส่วนด้วยกัน นะครับส่วนที่1ก็เป็นเรื่องของโครงสร้างการพูด20คะแนน โครงสร้างการพูดที่เราแนะนำการพูดตลอดเวลาครับคืออะไรครับ1ต้องมีการขึ้นต้นที่ ตื่นเต้น น่าสนใจ ถูกต้องไหมจำได้นะการขึ้นต้นมี5แบบพาดหัวข่าวกล่าวคำถามนะครับตามสงสัยให้รื่นเริงใช้บทกวีเราสอนหมดแล้วนะทุกคนนำมาใช้นะครับคำคมต่างๆก็สอนแล้วนะ